ติดตามกันต่อกับเรื่องราวความเข้มข้นของประวัติศาสตร์นอกตำรา องค์พระบิดาแห่งทหารเรือไทย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ย
ในการที่มากราบสักการะบูชาในการขอส่วนใหญ่เขาจะขออะไรกันครับ
แทบทุกเรื่องที่ห้ามขอเลยอย่าให้เป็นทหารอย่ามาขอเด็ดขาด
หลายคนคิดว่าท่านเป็นแบบนักเลงเคยมีทหารในปกครองต้องมีเป็นนักเลงมาก่อนท่านสยบยังไงครับ
ท่านต้องไป test ก่อน test โดยที่ไม่ให้รู้ตัว สองคนผัวเมียมาสักการะเสด็จเตี่ยมาจอดตรงปากทางปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าต่อหัวเสือเป็นพันๆตัวเลยแห่มาลุมต่อยสองคนผัวเมียเนี้ย
เขาบอกว่าถ้ามีเสด็จเตี่ยต้องมีหลวงปู่สุขถ้ามีหลวงปู่สุขต้องมีเสด็จเตี่ย
เป็นพระอาจารย์ที่เคารพมากสุดพระองค์หนึ่งแต่พระอาจารย์ของเสด็จเตี่ยเนี่ยมีเป็น10นะครับ ครั้งแรกที่พระองค์ท่านได้เจอกันท่านล่องเรือจากกรุงเทพไปเนี่ยแหละล่องไปล่องมาเรือไปดับอยู่หน้าวัดมะขามเฒ่านี่แหละโดยที่ไม่มีสาเหตุ
ด้วยความบังเอิญป่ะหรือเป็นความจงใจของหลวงปู่สุข
อันนี้พูดยาก
ทีนี้ถึงวาระสุดท้ายครับพี่เสด็จเตี่ยสวรรคตในปีเดียวกันกับที่หลวงปู่สุข
ใช่ครับ
มรณภาพ
หลวงปู่สุขจะสิ้นหลังจากเสด็จเตี่ยท่านสิ้นไปแล้วประมาณครึ่งปีครับในปีเดียวกัน
ใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคนะครับได้เลขเด็ดมาแต่ว่าหาซื้อไม่ได้นี่ครับหมดปัญหาแน่นอนไม่ว่าจะชอบเลขไหนพิมพ์ search เข้าไปเลยราคาเดียวกันหมดเลขจะดังแค่ไหนก็แล้วแต่อุดหนุนกับมังกรฟ้าปิ่นเกล้านะครับ สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ผมณัฐผีมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยใน EP นี้ครับยังอยู่กันที่จังหวัดชุมพรนะครับตรงนี้เรียกว่าหาดทรายรีเมื่อ EP ที่แล้วเราพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมที่เขาบอกว่าเรียกว่าศาลล่างนั่นเองวันนี้ใน EP นี้จะพาขึ้นไปชมที่ศาลด้านบนเขาบอกว่าวิวสวยแล้วก็บรรยากาศดีครับคุณผู้ชมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ใน EP นี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันว่าจะเป็นยังไงฮะ นะครับตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ภายในศาลของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเขตอุดมศักดิ์นั่นเอง
ครับผม
นะพี่รุธสวัสดีก่อนครับสวัสดีนะครับ
ครับครับครับ
พี่รุธเป็นผู้ดูแลที่นี่
ใช่ครับ
แน่นอนครับพี่รุธต้องมีข้อมูลที่ดีให้กับผมแน่นอนเลยต้องบอกพี่รุธก่อนว่าเพิ่งเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรก
ครับผม อ๋อครับผม
เมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยเราไปถ่ายด้านล่าง
อ่าฮะ
โอเคด้านล่างเนี่ยถ้าย้อนกลับไปตรงนั้นเป็นที่สิ้นพระชนของเสด็จเตี่ย
ครับผม
ที่ตรงนี้พระองค์ท่านก็เคยนั่งด้วย บริเวณนี้หมดเลย
<coughs> ครับผม
ต้นหูกวางซึ่งตอนนี้เขาเหมือนก่อปูนทับต้นเดิมเอาไว้เพราะว่าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้แหละคือต้นหูกวางเดิมที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงสิ้นพระชนม์ตรงนี้เห็นพี่รุธบอกว่าให้ข้อมูลว่าตรงนี้เนี่ยสร้างเมื่อปี 13 มันเป็นยังไงครับพี่รุธ
เริ่มต้นปี 13ครับ แต่เดิมมาเนี่ยศาลเดิมด้านล่างเนี่ยจะเป็นชายหาดทั้งหมดศาลเดิมอยู่ใต้ต้นหูกวางที่พระประสบพระองค์ท่านเนี่ย
ครับ อ๋อตรงนู้น
น้ำท่วมถึง
อ๋อ
น้ำทะเลจะท่วมถึงถนนที่ว่าเราวิ่งเข้ามาเลยนะ
คือน้ำหนุนมา
ใช่ทะเลครับปลายปีอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
น้ำประมาณเอว
โอ้โห
นั่นจึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมถึงท่านผู้ว่าถึงย้ายมาอยู่ข้างบน
อ๋อก็ให้มาอยู่บนนี้สร้างศาลใหม่บนนี้
วันนี้ ใช่ครับผมด้วยความสง่างามเป็นฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง
แล้ว โอ้ย สวยเลยนะพี่
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าสร้างอยู่บนเรือหลวง
พระล่วงจำลอง
เนี่ย
ตอนนั้นเป็นแค่ศาลธรรมดา
ครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยมาเริ่มใหม่เมื่อตอนประมาณปีตั้งแต่ปี34มาก็เริ่มทำมาเรื่อยๆศาลนี้เสร็จเมื่อปี36คือบูรณะใหม่ให้ใหญ่ขึ้นแต่อยู่ที่เดิมคือสร้างครอบศาลเดิมไว้
ฮะ อ๋อนั่นแสดงว่าศาลเดิมไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ปี 13นิดเดียว
นิดเดียวครับผม นิดเดียวครับผมประมาณ10คนเต็มนะฮะที่นี่
จนถึงทุกวันนี้ผมใช้คำว่าคนเป็นร้อยก็ขึ้นมาได้ ตรงนี้เป็นศาลของเสด็จเตี่ย
<laughs> ครับผม
ด้านหลังเป็นศาลของหลวงปู่ศุขมณฑปเหรอฮะเป็นมณฑปของหลวงปู่ศุข
ครับผมเป็นมณฑป สร้างเมื่อปี45
มันจะมีอยู่คำหนึ่งนะพี่รุธเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินเหมือนกัน
ครับ
เขาบอกว่าถ้ามีเสด็จเตี่ยต้องมีหลวงปู่ศุข
อ๋อครับผม
ถ้ามีหลวงปู่ศุขต้องมีเสด็จเตี่ย
<laughs> ครับผม
และคุณผู้ชมครับผมจะบอกว่าพอผมเข้ามาในนี้ลองดูด้านหลังครับนี่คือเสด็จเตี่ยด้านบนครับ
หลวงปู่ศุข
หลวงปู่ศุขครับนั่นแสดงว่าเสด็จเตี่ยเคารพนับถือหลวงปู่ศุขมาก
ก็เป็นพระอาจารย์ที่เคารพมากสุดพระองค์หนึ่งที่ใกล้ชิดมากที่สุดแต่พระอาจารย์ของเสด็จเตี่ยเนี่ยมีเป็น10นะครับ
พี่รุธพอจะจำได้บ้างไหมครับ
พอได้บ้างคือหลวงพ่อพริ้งบางประกอบ หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน
โอ้โห
หลวงพ่อเดิมก็ใช่
อุ้ยหลวงพ่อเดิม
ก็ยังทันนะ
ท่านเหรอครับโอ้โห
เห็นว่าทันครับหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวก็ยังใช่อีกนะ แล้วหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัว
โอ้โหหลวงพ่อดิ่งด้วย
ใช่ครับแล้วก็หลวงพ่อที่สัตหีบอ่ะ
โอ้โห หลวงพ่ออีป่ะครับ
น่าใช่ครับผม
โอ้
คือท่านเนี่ยสนใจวิชาอาคมพระองค์ไหนเก่งๆท่านจะเดินทางไปขอเป็นลูกศิษย์มีประวัติว่ามีการลองวิชากันบ้างอะไรบ้าง
อ๋อนั่นแสดงว่าทุกครั้งที่ท่านจะไปเหมือนกับร่ำเรียนวิชาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ท่านจะไปขอลองวิชาก่อนถ้าพูดง่ายๆพอเห็นแล้วเนี่ยท่านก็เลยฝากตัวเป็นศิษย์
ยอมรับ ประมาณนั้นครับ
เห็นบอกว่าเสด็จเตี่ยนี่สักทั้งร่างกาย
ว่าอย่างนั้นเหลือเว้นแค่ช่วงคอก็ข้อมือ ข้อเท้า
ครับ นอกนั้น
เอาหมดเลย
พี่รุธเคยได้ยินเกี่ยวกับประวัติของพระองค์ท่านไหมครับในการที่แบบเกี่ยวกับเรื่องเครื่องรางของขลังหรือว่า อภินิหารของพระองค์ท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เครื่องรางของขลังอ่ะที่เห็นก็คือพระปิดตากรมหลวงใช่ไหมฮะที่ว่าเมื่อก่อนที่มันปุสุกสร้าง พระปิดตากรมหลวงเป็นองค์เล็กๆนะฮะแล้วก็ที่ฟังมามีหน้าผากแม่นาคใช่ปั้นเหน่งใช่ไหม
ครับ อ๋อ
เมื่อก่อนเขาว่าอยู่ที่พระองค์ท่านนะ
เหรอครับ
ครับตกทอดถึงพระองค์ท่าน
แต่ว่าที่ผมเหลือไปเห็นตรงนี้ครับมีวัตถุมงคล
ครับอันนี้เพิ่งปลุกเสกไปเมื่อปี6 ที่นี่เลยครับผม
นะครับ ปลุกเสกที่ไหนครับ เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญอะไรครับ
เป็นล็อกเก็ตด้วยพระหลามตัดสี่เหลี่ยมพระหลามตัดแล้วก็เป็นทรงอาร์มเป็นรูปไข่
สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนี่เข้าใจว่าน่าจะ เหมือนกับ
รุ่นแรกรุ่นพระราชทานเพลิงศพของกรมหลวงชุมพรเมื่อตอนปี
ของหลวงปู่สุข ถูกไหมครับ
2466 ทำขึ้นมาเพื่อแจกในงานพระราชทานเพลิงศพของพระองค์ท่านผม
นะนี่คืออีกหนึ่งวัตถุมงคลใครที่อยากได้วัตถุมงคลของเสด็จเตี่ยเนี่ยวันนี้ทางรายการเรามีมาจำหน่ายด้วยใช้คำนี้แล้วกันเนาะรุ่นแรกนี่ครับเป็นเหรียญทองทิพย์ปลุกเสกที่พิธีใหญ่เมื่อปี 62 ที่ผ่านมานะครับเหรียญสวยมากเป็นเหรียญรูปข้าวหลามตัดครับสวยมากเป็นทองทิพย์นะไม่ได้มีเพียงเท่านี้ในเซ็ตก็จะมีนี่ด้วยครับนี่เป็นเหรียญที่เลี่ยมพลาสติกมาแล้วด้านหน้าเป็นเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าในเหรียญเดียวกันไม่หมดเพียงเท่านั้นครับอันเนี้ยถ้าเป็นครอบครัวนะคุณพ่อแขวนได้อันนี้คุณแม่แขวนได้ส่วนนี้ครับนะเป็นล็อกเก็ตครับเป็นภาพสีพื้นหลังเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อันนี้ให้กับเด็กๆลูกๆหลานๆเนี่ยได้ไปคล้องได้ทั้งเซตนี้3องค์นี้นะครับใครที่สนใจผมอยากบอกว่าทั้งหมดมีจำนวน100ชุดเท่านั้นฮะ อ๋อนี่ในเซตเลยเหรอ
ใช่ใช่แต่มีไม่ถึง100
แต่
องค์นะ
อ๋อโอเคอันนี้ครับนี่ทางที่นี่เขาให้มาด้วยครับให้คุณผู้ชมไปเลยนะอันนี้ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเปิ่นและก็หลวงพ่อคูณด้านหน้าเป็นเสด็จเตี่ยนะครับด้านหลังเขียนว่ารุ่นแรกกรุงสยามศาลบนชุมพร4เหรียญด้วยกันในราคา899 บาทมาก่อนได้ก่อนมาช้าต้องเสียดายด้วยนะฮะอ่ะรีบกันนะ หนึ่งสิ่งที่ผมทราบเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเสด็จเตี่ยเป็นลูกของเสด็จพ่อรัชกาลที่ 5ท่านเลือกมาอยู่ที่นี่เลือกมาอยู่ชุมพร
ครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วในความเป็นพี่รุธเป็นคนชุมพร
ใช่ครับ
โดยกำเนิด
ใช่ครับผม
พี่มีความรู้สึกยังไงบ้าง
มีความภาคภูมิใจกับบ้านเกิดตัวเองและอีกอย่างหนึ่งผมว่าพระองค์ท่านเนี่ยท่านมองนั่นแหละเพราะท่านไปมาทั่วโลกก็ว่าได้ที่นี่ต้องไม่ธรรมดา
ครับ คือเอาอย่างที่พี่รุธบอกนะประเทศไทยมีกี่จังหวัดทำไมพระองค์ท่านถึงเลือกที่นี่
ครับ คืออย่างนี้ที่ตรงนี้ที่ผมเคยฟังคร่าวๆมาเนี่ยจริงๆท่านตั้งใจว่าจะทำเป็นฐานทัพเรือต่อจากสัตหีบ
ครับ
เพราะว่าตรงนี้ถ้าเรามองจากข้างบนลงมาเลยเนี่ยเป็นรูปเกือกม้า
เอาเป็นเกือกม้า
เป็นเกือกม้าซึ่งเหมาะกับการทำฐานทัพมองเห็นได้180 องศา
คือชัยภูมิที่ตั้งดีแล้วอ่ะ
ครับแล้วมีเกาะแก่งเนี่ยชุมพรมีเกาะและเกาะน้อยประมาณ50เกาะหนึ่งคลื่นลมกันคลื่นอะไรมันก็มีเป็นชัยภูมิที่เหมาะสมมากผมว่าและท่านเป็นนักดาราศาสตร์ท่านเก่งอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
ท่านทรงพระปรีชาเรื่องนี้อยู่แล้วผมว่าท่านเพ่งเล็งแล้วณวันนี้ชุมพรเนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์
คนชุมพรน่าจะภูมิใจ
ใช่ครับผม
ผมเชื่อได้ว่าถ้าใครไปเจอคนชุมพรคงต้องบอกว่านี่ไงลูกหลานเสด็จเตี่ยท่านเลือกที่นี่แล้วถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยในการที่มากราบสักการะบูชาว่าจะเป็นคนทั่วไปมาจากต่างที่ต่างถิ่นก็ดีในการขอส่วนใหญ่เขาจะขออะไรกันครับ
แทบทุกเรื่องแต่ที่ห้ามขอเลยก็อย่าให้เป็นทหารอย่ามาขอเด็ดขาดไม่เคยเล่าสักคนหนึ่ง
ก็ดูพระองค์ท่านยังใส่ชุดทหารอยู่เลยนะในการสมมุติว่าบนได้ตามที่ขอสิ่งที่ห้ามแก้บนคืออะไรเอามา
อ๋อ ผม หมูเนื้อนก ท่านเสวยหมูเนี่ยคือท่านจะมีอาการแพ้
ครับ
ทานไม่ได้
ไม่เสวยเลย
ฮะเนื้อก็คือวัวเพราะคนไทยก็ต้องถืออยู่แล้วเรื่องพวกนี้
อ๋อ
เรียกว่าทำกินจงกินเจอะไรเงี้ยก็ต้องถือกันนะเนื้อวัว
ครับครับครับ แล้วก็นก
เนื้อนก คนนกเพิ่มเป็นสัตว์มงคลพวกนี้เขางดเขาถวาย
ไม่เสวยเลย นะครับก็หมูเนื้อนก
ตามที่เขาพูดมาอย่างนั้นนะออกมาเป็นงั้น
ครับ และสิ่งที่พระองค์ท่านชอบล่ะครับ
ก็เป็นพะแนงไก่เอ่ยขนมจีนน้ำยาคืออาหารรสจัด
อ๋อท่านชอบรสจัด
ท่านชอบรสจัด
ลองดูนะฮะ
เหล้าวิสกี้บรันดีนะ
ก็ได้
ได้ครับเป็นเชื้อพระวงศ์ที่แบบไม่ถือพระองค์เอาง่ายๆว่าแถวนางเลิ้งอ่ะเขาก็หาว่าท่านนักเลงบ้างอะไรบ้างจริงๆท่านไม่ใช่หรอกเพราะว่าท่านคนจริงนักเลงเป็นคนตรงคนจริงรักพวกพ้องรักลูกน้องปกป้องคือพูดง่ายได้ใจท่านถึงมีบริวารเยอะ
อ๋อไม่แปลก
และคำว่าเสด็จเตี่ยก็มาจากนางเลิ้งนั่นแหละเพราะสมัยนั้นท่านเองก็ศึกษาค้นคว้าตำรายารักษาคนให้ฟรี
ครับ ครับ
ท่านเรียกหมอพร คนจีนก็เรียกเสด็จเตี่ย
คนจีนเรียกให้
ฮะ
จนเป็นเสด็จเตี่ยแต่เสด็จเตี่ยเนี่ยเป็นไทยแท้ๆเลย
ใช่ฮะ ไทยแท้ๆ
ไทยแท้ๆ
ครับ
ในระหว่างที่ผมมาที่นี่คนก็จะมาเหมือนแก้บนอะไรอย่างเนี้ย
ครับครับ
ก็จะมีเหมือนประทัดมาจุดทั้งวันท่านก็ชอบเหรอครับ
ครับ สมัยก่อนเนี่ยพอมันมีสารขึ้นมาเนี่ยคนเรือคนทะเลอ๋อเตียเดี๋ยวลูกได้ปลาเยอะอะไรงี้อะไรงี้มาแก้บนยิงปืนถวายให้ท่านเป็นทหารนักรบเนี่ยท่านเนี่ยชอบพระแสงปืนก็สำเร็จทุกครั้ง แล้วก็ยิงมาจนกลายเป็นธรรมเนียมมาทุกวันนี้แล้วก็มีประทัดเข้ามาแจมด้วยแทนเสียงปืนโดยประมาณนั้น
อ๋อท่านชอบ
นักรบหมอยาจอมคาถาศิลปินคือท่านองค์เดียวนี่แหละ
จบเลย
<laughs> ครบเครื่องครับ
เห็น พี่บอกว่าท่านแบบหลายคนคิดว่าท่านเป็นแบบนักเลงแล้วเคยมีทหารในปกครองที่แบบตรงมีเป็นนักเลงมาก่อนท่านสยบยังไงครับ
นะครับ ท่านชอบคนที่เป็นหมัดเป็นมวยและมีคุณธรรมท่านก็จะดึงคนเหล่านี้มาเป็นบริวารให้พระองค์ท่านเองและก่อนมาเป็นเนี่ยท่านต้องไป test ก่อน test โดยที่ไม่ให้รู้ตัวลองใจกันนะ
อ๋อ
และพอยอมรับได้ถึงได้เปิดตัวท่านคือองค์นี้นะอะไรอย่างเงี้ย
หมายความว่าเหมือนกับคือถ้าพูดกันง่ายๆเหมือนท่านแบบไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นใคร
โดยประมาณนั้น ส่วนมากเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ไปลองเลยอะ
ชอบปลอมแปลงตัวเอง
ถ้าผ่านเสร็จปุ๊บเราคือ
ครับ
กรมหลวงชุมพร
ฮะประมาณนั้นประมาณนั้น
ตอนนี้ผมเข้ามาที่มณฑปนะฮะของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
ครับ ครับผม
นะฮะอย่างที่ได้ข้อมูลจากพี่รุธมาว่า มณฑปแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีไหนนะครับพี่
เริ่มสร้างเมื่อปี 45 สมัยท่านผู้ว่าหม่อมหลวงประทีปจรุโรจน์สร้างแล้วเสร็จในสมัยของท่านเมคินเมธาวิกุล
ครับ ครับ จุดเริ่มต้นของการสร้างมณฑปนี้แหละครับพี่
มีคณะลูกศิษย์สายหลวงปู่สุขนี่แหละนำโดยพระสงฆ์องค์หนึ่งนำลูกศิษย์มาลูกศิษย์คนนี้มีโรงงานเองโรงงานในการสร้างรูปเหมือนของหลวงปู่สุของค์ข้างหลังเราเนี่ยฮะ
เป็นหุ่นขี้ผึ้ง
ไม่ใช่เพิ่งเราเป็นไฟเบอร์
แบบนั้น เรซินไฟเบอร์
ประมาณนั้นครับผมซึ่งสมัยนั้นถือว่าสวยมาก
ครับ เหมือน
เหมือนมาถวายที่นี่ไว้และพวกเราเห็นพ้องด้วยว่าคนน่าจะสร้างศาลท่านไว้คู่กันเป็นที่มาที่ไปที่ว่าต้องสร้างที่นี่ขึ้นมาอีกหลังหนึ่งลำดับขึ้นมาก็เป็นของหลวงปู่สุขโดยเฉพาะ
ครับ
ครับ
อย่างที่บอกว่ามีเสด็จเตี่ยต้องมีหลวงปู่ศุข
<laughs> ครับผม
มีหลวงปู่ศุขต้องได้ยินชื่อเสด็จเตี่ย
ครับผม
เราเป็นคนเจนรุ่นใหม่ไหมฮะหรือว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้มากสักเท่าไหร่อยากทราบครั้งแรกที่ได้ไปเจอกันนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ ครั้งแรกที่พระองค์ท่านได้เจอกันคือท่านล่องเรือจากกรุงเทพไปเนี่ยแหละท่านเปลี่ยนล่องเรือไปทางเส้นแม่น้ำของทางชัยนาทนั่นแหละครับ
สิงห์บุรีชัยนาท
ล่องไปล่องมาเรือไปดับอยู่หน้าวัด
อืม
มะขามเฒ่านี่แหละโดยที่ไม่มีสาเหตุพระองค์ท่านก็งงมากมันดับได้ไง
ครับ
ทำไงก็ไม่หาย
อ๋อ
ท่านก็เป็นช่างเหมือนกัน
เก่งเรื่องเรือด้วย
เรือใช่งงมากแต่พอมองไปมองมาก็เห็นพระรูปหนึ่งก็คือหลวงปู่ศุขนี่แหละอยู่ริมคลองวัดนั้นหน้าวัดพอดีเลย
ครับ
เห็นพระองค์หนึ่งตามประวัติบอกว่าท่านกำลังนั่งเล่นอยู่หน้าวัดแล้วก็เอาหัวปลีมา ลูบไปลูบมากลายเป็นกระต่ายวิ่ง
อุ้ย
ลูบใบมะขามมาเป็นต่อเป็นแตนท่านทึ่งมาก ก็เลยลงไปเสวนาด้วยคงถูกคอถูกใจกันนะลองวิชากันแล้วก็ถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่าน
ถ้าเราไปนั่งวิเคราะห์ด้วยความบังเอิญป่ะหรือเป็นความจงใจของหลวงปู่ศุข
อันนี้พูดยาก
ถูกไหมพี่
<laughs> ใช่ความศรัทธากับความงมงายมันเส้นบางๆอ่ะ
ใช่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 
ซึ่ง ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ
ใช่ แต่ถ้าถามส่วนตัวผมนะอันนี้ไม่ได้ชักจูงให้คุณผู้ชมทุกท่านมาคิดเหมือนผม ผมมีความว่าหลวงปู่ศุขท่านเป็นพระอริยะถูกไหมครับถามว่าในการเสด็จของเสด็จเตี่ยผมว่าท่านรู้อะแล้วผมว่ามันไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ผมใช้คำนี้แล้วกัน
ใช่ครับผม ถ้า ในความคิดของผมส่วนตัวนะทุกคนในยุคสมัยนั้นเนี่ยมีความยึดมั่นถือมั่นตั้งมั่นสูง
วันที่ไปเจอกันผมอยากรู้ว่าหลวงปู่ศุขรู้ไหมว่าเนี่ยคือเสด็จเตี่ย
ผมคิดว่าโดยทางในน่าจะถึงกันแหละ
อาจจะเป็นไปได้
<laughs> ไม่งั้นคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
แล้ววิชาที่ได้ร่ำเรียนมาล่ะครับ
โอ้หลายอย่างมีทั้งระเบิดเทียนดำน้ำอะไรเงี้ยไปกระสินไฟนะเสด็จเตี่ยพาทหารฝึกอ่ะแล้วก็มีการเล่าว่าได้ผ้าประเจ็ดอันหนึ่งที่เสด็จเตี่ยท่านทำให้
อ่าฮะ
ท่านถามทหารท่านว่ากล้าลงไหม ทหารต้องกล้าลงไปเลยแล้วก็ โดดลงไปในบุ่มฉลามเลยฉลามไม่ทำอะไรเลยอย่าง
มีผ้าประเจียดไปนิดนึง
ประเจียดของเสด็จเตี่ยทำให้นี่แหละของบุสุกเนี่ยให้ไป
โอ้โห
ที่เขาเล่ามาอย่างนั้นนะประวัติ
ฉลามไม่กัด
ไม่ยุ่งเลยเห็นว่าครับผม
ไม่ยุ่งเลย น่าจะเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ศุขเลยก็ว่าได้
ใช่ครับผมท่านเสกทหารของเสด็จเตี่ยเนี่ยให้เป็นจระเข้ด้วยนะเคยยินไหม
เคยได้ยินครับ
เนี่ยอันนี้คือส่วนหนึ่งจริงเท็จเราไม่รู้
ครับ ครับ
แต่เขาเล่ามาอย่างนี้
ครับ
แล้วฟังมาอย่างนี้แล้วผมก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันมีจริงแต่ผมไม่ได้ไปเชื่อแบบเลยแต่ว่าผมมีความเชื่อว่าต้องมีจริงให้ผมคิดว่าต้องมีจริงไปรู้ไหม
ครับ
ผมเคยเจอมีผู้มาสักการะเสด็จเตี่ยสองคนผัวเมีย6 โมงเช้าขึ้นรถสองแถวจากชุมพรมาจอดตรงปากทางปุ๊บเนี่ยแล้วเดินลงมาเพื่อจะมาขึ้นสักการะเสด็จเตี่ยปรากฏว่าไม่รู้ว่าต่อรังใหญ่มากข้างบนอะ
อ๋อ
ต่อหัวเสือเป็นพันๆตัวเลยรังแบบนี้เลยนะ
ครับ
แห่มาลุมต่อยสองผัวเมียเนี่ยโอ้โหต่อยแบบไม่ยั้งต่อยที่ว่าหน้าตายฮะ
ทำไมอะพี่
ไม่รู้ใครไปแหย่แล้วเขา วิ่งหนีต่อก็ลุมทั้งลังลุมไปล้มตรงทางเข้าเมนวัดหาดตรีล้มลงมันก็ลุมต่อจนพอใจผมขับรถตามไปไงสั่นทั้งตัวผมก็วิ่งไปหาโอ้โหแม่ผมพุ้นทั้งตัวนะผมเห็นนะแต่แล้วชาวบ้านที่เนี่ยบอกว่าให้ไปหาหมอคุ้มหมอคุ้มคือเป็นหมอแผนแพทย์ไทยโบราณเป็นหมอต่อกระดูกหมอรักษาพิษงูพิษทุกอย่างไปถึงเขาช้าผมไปซื้อเหล้าขาว2
ครับ ครับ
ขวด
อ่า
ให้ผมไปถอดเสื้อผ้าถอดมาเลยแล้วสั่นทั้งผมเมียตายแน่กอดกลมลงมาบ้านแกเนี่ยมีพวกครูบาอาจารย์มีทุกอย่างอยู่ในนั้นหิ้งกันเต็มหมดเลย
ครับ
จุดธูปปุ๊บ แล้วหันมาหาเนี่ยใช้เหล้าขาวอย่างเดียวเนี่ย เป่า
ครับ
ตั้งแต่หัวจนปลายเท้าลูดหายครับ พอผมกลับมาจากซื้อข้าว8 โมงเช้าไหว้เสร็จปุ๊บรีบวิ่งไปดูเลย ปรากฏว่าผัวเมียนั่งนิ่งแล้วนั่งสบายแล้ว
ปกติ
ดีขึ้นแล้วเขายังเป่านะเอาเหล้าขาวพ่นพ่นปุ๊บ
โอ้
ไป ไปอะไรอย่างเงี้ย
จากคนที่โดนต่อเป็นพันตัว่ต่อยเนี่ยนะฮะ
ใช ถอดเสื้อมาเนี่ยไม่มีที่ว่างนะหัวจดปลายเท้าผมโอ้โหผมขนลุกเลยผมว่าตายแน่ๆเลย
จริงๆแล้วโดนต่อต่อยแบบขนาดนี้ต้องถึงตายอะ
ใช่ครับผม
ต้องถึงตายเรื่องพวกนี้ไม่เชื่อต้องเชื่อ
โอ้โหผมนี่ผมยอมเลยอ่ะ
อย่างที่พี่รุธบอกคือผมขออนุญาตเล่านิดนึงนะครับพี่ในทริปนี้ในการมาเราจะตั้งต้นมาที่นี่เลยมากันที่ชุมพรเลยแต่ว่าในระหว่างทางเราเจออะไรมากมายที่เราไปถ่ายก่อนหน้านั้นด้วยความบังเอิญถูกไหมอันนี้ประเด็นคือเชื่อไหมว่าเกี่ยวข้องกับเสด็จเตี่ยทุกที่เลย
ครับ อ่าฮะ ครับ <laughs>
เป็นเหมือนจิ๊กซอว์
อ่าฮะ
ต่อกันมาแล้วเชื่ออย่างหนึ่งว่าคือทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องความบังเอิญการมาเจอกันหรือว่าการได้ไปแต่ละสถานที่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญพอฟังพี่รุธเล่าหรือว่าตามรอยของเสด็จเตี่ยแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ในใจผมมีความรู้สึกว่าผมอยากจะเดินทางไปที่ชัยนาทอยากจะไปที่วัดมะขามเฒ่า
อืม ครับผม
ผมไปแน่นอนรอดูแล้วกันครับว่าวันนั้นเหตุการณ์วันนั้นคือยังไง
<laughs> อ่าอ่าอ่า
แล้ววิชาที่หลวงปู่ศุขสอนคืออะไรบ้าง
อ่าฮะ
ทีนี้ถึงวาระสุดท้ายครับพี่ของเสด็จเตี่ยอย่างที่พี่รุธบอกตามข้อมูลตามประวัติบอกก็คือเสด็จเตี่ยสวรรคต
ครับ ครับ
ในปีเดียวกันกับที่หลวงปู่ศุขมรณภาพ
ใช่ครับ ใช่ครับก็หลวงปู่ศุขจะสิ้นหลังจากเสด็จเตี่ยท่านสิ้นไปแล้วประมาณครึ่งปีครับในปีเดียวกัน
พฤษภาคม
2466ครับผมมีการกล่าวว่าท่านคู่บุญกันนะคือไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นะ
เสด็จเตี่ยท่านเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ใช่ครับ
ในประเทศไทยผมใช้ว่าเกจิตอนนั้นน่ะที่ไหนก็ได้อ่ะ
อ่าฮะใช่ครับ ครับผม
แต่ทำไมต้องบังเอิญไปเรือดับตรงหน้าวัดมะขามเฒ่า
<laughs> มันเหมือนกับว่าคนเรานะชะตามันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่
แต่ถามแต่มันก็แปลกนะ
และวันนี้ได้ความรู้จากพี่รุธเยอะแยะมากมาย
ครับผม <laughs>
นะขอบพระคุณมากๆครับแล้วก็เป็นคนชุมพรนี่ลูกหลานเสด็จเตี่ยแต่ผมเชื่อว่าเสด็จเตี่ยรักคนไทยทั้งหมดถ้าศรัทธามาจากข้างในและอย่างที่บอกครับถ้าใครอยากจะรู้ใครอยากจะทราบ
ครับยินดีครับผมยินดีครับ ครับผม ครับ
ลองออกมาจากบ้านดู ลองมาสถานที่จริงดูแล้วคุณจะรู้ด้วยใจตัวเองหรือว่าความรู้สึกของตัวเองวันนี้ขอบคุณพี่รุธมากๆครับ
<laughs> ครับ ครับผมยินดีครับผมยินดีครับ
ที่ให้ความรู้กับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมครับยินดีครับครับ
และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับกับจังหวัดชุมพรนะที่ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั่นเองผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยใน 2 EP นี้นะครับซึ่งการเวลาจะผ่านไป100 ปี 200 ปี 300 ปีผมเชื่อว่าชื่อของเสด็จเตี่ยหรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็อยู่ในใจพวกเราชาวไทยไปตลอดนะครับเดี๋ยว EP หน้าฝากคุณผู้ชมติดตามด้วยนะครับอยากจะบอกว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าวันนี้ผมณัฐผีแล้วก็ทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ
เตรียมตัวมุ่งหน้ามาที่จังหวัดชัยนาทเพื่อพบกับเรื่องราวของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า พระอาจารย์คู่บุญของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
จุดตรงนี้ที่ผมมายืนอยู่นะครับถ้าเสด็จเตี่ยประพาสมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจุดตรงนี้ก็คือจุดบริเวณหน้าวัดที่ทั้งสองท่านมาเจอกัน พอเสด็จในกรมฝากตัวเป็นลูกศิษย์แล้ววิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนมามีวิชาอะไรบ้าง
วิชาของหลวงปู่ทั้งหมดท่านให้กรมหลวงไปทำตะกรุดใต้น้ำให้กรมหลวงชุมพรได้ท่านลงไปในน้ำนั่นแหละก็คล้ายระเบิดเทียนลงในน้ำตะกรุดนั้นก็ให้กรมหลวงชุมพรหลังจากนั้นก็ไม่มีใครจะได้
โอ้ คือภาพนี้เป็นจิตรกรรมของเสด็จเตี่ยเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมลงมานี่ครับน่าจะคนฝรั่งถือขวดเหล้าด้วย ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าตอนที่ปั้นหุ่นขี้ผึ้งรูปนี้มาแรกๆเนี่ยตรงบริเวณเส้นผมงอกขึ้นมาเองเล็บงอกเองแต่เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับ
เห็น ใช่ครับ ใช่ครับผม
อุ้ย
นี่คือเจดีย์คู่ที่สันนิษฐานกันว่ามีการฝังพิมพ์พระเครื่องของหลวงปู่สุขเอาไว้ที่นี่เคยมีคนมาขโมยขุดไปค่ะ
แล้วเป็นไงครับ
มาขุดแล้วก็เกิดการไหว้บ
อุ้ย
กยันเช้าอะครับนะ
อุ้ยขนลุก
ในรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายนนี้ เวลา 1 ทุ่มตรง